สวัสดีครับ อุ้ยซาวแมนครับ ปาก horn waveguide เนี่ยแต่ละแบบเนี่ยมันมีคุณลักษณะอย่างไรสำคัญ waveguide ในลำโพง line array นั้นควรจะเป็นแบบไหนที่ตรงตามทฤษฎี line source ไม่ใช่ว่าลำโพงอะไรที่เอาไปแขวนแล้วจะเรียกว่า line array หรือลำโพงอะไรที่เอาเป็นแท่งๆจะเรียกว่าตู้คอลัมน์ไม่ใช่มันต้องตรงตามทฤษฎี line source สำหรับท่านที่เคยเรียนนะครับก็มาอัปเดตความรู้กันนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเรียนกับผมถ้าท่านดูคลิปนี้แล้วยังไม่เข้าใจนะครับแสดงว่าท่านพื้นฐานไม่แน่นนะผมไม่ค่อยแนะนำให้คนที่พื้นฐานไม่แน่นดูคลิปนี้นะครับ horn หรือ waveguide นะครับอันไหนเรียก horn อันไหนเรียก waveguide เดี๋ยววันนี้มาบอกนะครับ horn เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อบังคับทิศทางการกระจายคลื่นหรือในเรื่องของ directivity นั่นแหละ directivity ก็คือทิศทางการกระจายคลื่นเนี่ย horn เขาออกแบบมาเพื่อบังคับทิศทางการกระจายคลื่นนะครับ ของดอกลำโพงนะครับ horn เนี่ยส่วนมากออกแบบมาใช้กับดอกลำโพงเสียงกลางไปหาสูงด้วยรูปแบบทางกายภาพนี้นะครับรูปแบบดั้งเดิมเนี่ยมันจะเป็นทรงกรวยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมีหลายรูปแบบมากนะครับมีหลายรูปแบบมากเดี๋ยวผมจะบอกว่า แต่ละรูปแบบมันดีเสียอย่างไรนะครับแน่นอนหน้าที่ของมันก็คือรักษาทิศทางการกระจายคลื่นนั่นแหละครับ directivity นะครับ มันรักษาสภาพความดันที่เกิดขึ้นภายในกรวยนะครับแล้วก็ทำให้ความเร็วในเชิงปริมาตรเนี่ยจากต้นทางถึงปลายทางนี่ดีขึ้นนะครับ ต้องแยกแยะระหว่างความดันเสียงกับความเร็วเชิงปริมาตรออกจากกันนะครับ ความดันเสียงก็คือ ความดันในบรรยากาศที่เปลี่ยนไปจากบรรยากาศเดิมนั่นแหละครับความดันเสียงนะครับ sound pressure นะครับ ส่วนความเร็วเชิงปริมาตรก็คือปริมาณอะไรก็ตามที่เปลี่ยนแปลงตามเวลาอย่างรวดเร็วเขาเรียกว่าความเร็วเชิงปริมาตรนะครับ ไอตัว horn นะครับหรือปาก horn เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อรักษาความเร็วในเชิงปริมาตรนั่นคือ บังคับการกระจายคลื่นของมันนั่นแหละของตัวลำโพงนะครับ ให้มันมี ความดัง ที่ปากของ horn นั้นหรือที่เราเรียกว่าปลายหรือปากเนี่ยปลายทางเนี่ยนะครับ ให้มันมีความเข้มของเสียงในลักษณะจำเพาะเจาะจงในพื้นที่ที่หันไปหรือในทิศทางนั้นๆส่วนประกอบของมันนะครับก็จะมีส่วนช่องคอคือขาเข้า ส่วนคอ horn ก็คือความยาวแล้วก็ส่วนปาก horn นะครับเพราะนั้น วิธีสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติเราใช้กับความถี่ใดก็ตาม ถ้าช่องคอก็คือขาเข้ามันเนี่ยส่วนที่ติดกับตัว driver ลำโพงนะครับ ช่องคอเนี่ยนะครับ ถ้าช่องคอยิ่งเล็กนั่นแสดงว่าตอบสนองความถี่ได้สูงถ้าช่องคอใหญ่แสดงว่าตอบสนองความถี่ต่ำลงมา นะครับความถี่สูงอาจจะไม่ค่อยตอบสนองหรือบังคับทิศทางไม่ได้อ่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันอาศัยการ reflection ภายในคอ horn นะครับ เพราะนั้นส่วนของคอ horn กับส่วนของปาก horn ขนาดใหญ่เนี่ย มันจะต้องสัมพันธ์กันเพราะนั้น ช่องคอ horn จะต้องไม่เกินครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่นของความถี่สูงสุดที่เราต้องการให้ตอบสนองไม่รู้แหละท่านจะไปซื้อปาก horn แบบไหนท่านก็ต้องดู ปาก horn กับช่องคอ horn นั้นกับส่วนคอ horn นั้นสัมพันธ์กันปาก horn นั้นต้องมี ขนาดไม่เกินครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่นของความถี่ต่ำสุดที่ต้องการให้ตอบสนองมันเป็นเรื่องของจุดตัดของ horn นะครับมันจะสัมพันธ์กับปากกับความยาวของคอ ส่วนช่องคอมันจะเป็น ความถี่สูงสุดที่มันควบคุมทิศทางได้และมีความเข้มเสียงมีความเร็วเชิงปริมาตรเอาละแล้วอันไหนเรียก horn อันไหนเรียก waveguide นะครับที่จริงมันเป็นตัวเดียวกันแต่เรียกในบริบทที่ต่างกันนะครับท่านอาจจะเรียกว่าปาก horn เรียกว่า horn ก็ได้ ท่านอาจจะเรียกว่า waveguide waveguide ก็คือตัวนำคลื่นท่อนำคลื่นก็ได้เพราะนั้น เราเรียกอันไหนก็ได้ไม่ผิดแต่ควรจะเรียกใน เรียกในต่างบริบทการเรียกในต่างบริบทนั่นหมายความว่าถ้าเราเอาส่วนที่มีลักษณะเป็นกรวยนี่เราเรียกว่า horn เนี่ยง่ายๆนะครับมา มาเชื่อมต่อกับตัว driver ลำโพงเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่ได้มีรูปร่างที่ซับซ้อนเนี่ยเราเราก็ต้องเรียกว่า horn ลำโพง horn เนี่ยมันเป็นกรวยอ่ามันไม่ได้มีรูปร่างที่ซับซ้อน หรือถ้ามันถ้าเราเนี่ยเอาไปใช้กับความถี่สูงก็คือเสียงแหลมนั่นแหละ เราอาจจะเรียกว่า waveguide ก็ได้ก็ไม่ผิดเพราะนั้น อุปกรณ์ใดที่มีการออกแบบ ที่มีรูปร่างคล้ายๆกรวย horn แล้วใช้เฉพาะความถี่สูงสามารถเรียกได้ว่าเป็น waveguide อ่าเพราะนั้นหรืออุปกรณ์ใดที่มีการออกแบบคล้ายๆ horn แล้วมีส่วนที่มันซับซ้อนอย่างเช่นปาก waveguide ของลำโพง line array เนี่ยมันมีส่วนซับซ้อน นั่นก็คือเราเรียกว่า waveguide โดยตรงได้เลยเพราะมันออกแบบมาเพื่อความถี่สูงและซับซ้อน นะครับส่วนปาก horn ในลำโพง point source อาจจะเรียกว่า waveguide ก็ได้เรียกว่าปาก horn ก็ได้ส่วนลำโพง horn ก็เรียก horn ตรงๆเลยเพราะมันเป็นกรวย โอเคนะครับ มันเหมือนและคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเราเรียกในต่างบริบทเพราะนั้นอะไรก็ตามที่เราไปซื้อใส่กับเสียงแหลมเราเรียกว่า waveguide ได้เลย อะไรก็ตามเราไปซื้อใส่กับเสียง แหลมกลางต่ำหรืออะไรก็ตามที่มันใหญ่ๆหน่อยตอบสนองต่ำหน่อยเราเรียกว่า horn ทีนี้ ตัวรูปทรงของ horn มันมีแบบใดบ้างล่ะที่เราที่ เราใช้ในระบบลำโพงเนี่ยนะครับ แน่นอนถ้ามันเป็นลำโพง horn อย่างนี้เลยนะครับ อย่างรูปข้างบนซ้ายมือนะครับความโค้งแบบนี้เขาเรียกว่าความโค้งแบบ catenoid นะครับ catenoid catenoid ก็ได้นะครับ มันเป็นลักษณะโค้งเหมือนเส้นเชือกที่หย่อนนะครับ หรือเป็น waveguide อย่างเช่นรูปบนขวามืออย่างนี้ใช้กับใช้กับดอกเสียงแหลมนะครับ horn ที่โค้งแบบนี้ข้อดีของมันก็คือมีการกระจายเสียงที่กว้าง มีการเก็บรายละเอียดเสียงได้ดี มีการกระจายเสียงที่กว้าง มีความคมชัดของเนื้อเสียงที่ดี อย่าลืมว่าไอ้ตัว horn เนี่ยมันจะมีการบิดเบือนภายในอยู่ เพราะว่ามันถูกบีบบังคับ แล้วก็ reflect reflection เกิด reflection ภายในนะครับ พอเกิด reflection เนี่ยมันจะมีบางส่วนที่มันออกมา ปาก horn มีบางส่วนเสียงบางส่วนที่มันกระเด้งคืนไปในช่องคอ horn นั่นแหละมันเกิดถึงเกิดการบิดเบือนเกิดขึ้นนะครับ horn ที่มีลักษณะโค้งแบบนี้มันจะไม่ค่อยบิดเบือน ใช้กับลักษณะที่เราต้องการกระจายเสียงที่กว้างแต่ไม่ไกลนะกว้างแต่ไม่ไกล อีก shape shape หนึ่งที่พบในตู้ลำโพง Point Source ส่วนมากเลยก็จะเป็น shape นี้ถ้าเป็นตัว waveguide นะหรือถ้าเป็นลำโพง horn เนี่ยก็จะเป็นลำโพง horn ที่มีขนาดเล็กๆลำโพง horn เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นความโค้งแบบ exponential นะครับความโค้งแบบ exponential เนี่ยข้อดีของมันก็คือ ค่อนข้างที่จะควบคุมทิศทางได้ง่ายนะครับ มันต่างกับเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้มันกระจายมันบานน้อยง่ายอันนี้มันจะควบคุมทิศทางได้ง่ายนะครับแบบ exponential นะครับถ้าเราหันหน้าลำโพงไปทางไหนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปทางนั้นเอาง่ายๆว่า horn shape แบบนี้นะ นะครับก็ไปเลือกใช้เอาแล้วกันนะครับ อีก shape shape หนึ่งก็คือเป็น horn ทรงกรวยนะครับ horn ทรงกรวยนี่ก็อยู่จะก็จะคล้ายๆกับ horn ทรง catenoid เมื่อกี้นะครับลักษณะเดียวกันคล้ายๆกันข้อดีของมันก็คือมันมีเสียงที่กระจายที่กว้างแต่ไม่ได้กว้างเท่าตัว catenoid เมื่อกี้นะครับแต่ว่า มันมี sound ที่มันละเอียดแต่ข้อเสียของมันก็คือ เสียงมันจะลดลงและเมื่อระยะทางใน horn นะไม่ได้เกี่ยวกับในอากาศในตัว horn ของ ในปาก horn เนี่ย หรือในปาก waveguide เนี่ยเสียงมันจะลดลงหกเดซิเบลเมื่อระยะทางเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัวเหมือนเสียงเดินทางในอากาศของลำโพง การกระจายเสียงของ point source เลย นะครับ นี่คือข้อเสียของมัน แต่ถ้าเราอยากได้ดังถ้าเราไม่ต้องการรายละเอียดเสียงที่มากเราอยากได้ดังเราต้องซื้อ horn ที่เป็นแบบทรงกระบอก horn ทรงกระบอกมีข้อดีก็คือระยะทางเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าตัวลดลงสามเดซิเบล นะครับคล้ายๆกับ line source เลยนะครับ ซึ่ง ถ้าเราอยากได้ดังแต่รายละเอียดเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เห็นไหมครับ เวลาเครื่องฉายหนังมันก็จะเป็น horn ทรงกระบอกใหญ่ๆเห็นไหมครับ เคยไปดูหนังกลางแปลงไหม horn ตัวใหญ่ๆเป็นทรงกระบอกนั่นแหละ อยากได้ดังต้องเป็น horn ทรงกระบอกนะครับ เพราะนั้นมุมกระจายเสียงก็จะแคบถ้าแบบนี้นะแต่ดัง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ directivity factor อยู่แล้ว แคบยิ่งแคบยิ่งดัง ยิ่งกว้างยิ่งเบา ต่อมาก็คือนี่นี่เป็นปาก waveguide หรือ horn ที่พบในปัจจุบันมากแล้ว ปาก waveguide ที่พบในลำโพง point source มากแล้วก็จะส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้เลยเขาเรียกว่าอาจจะเรียกว่า ซี ดี horn อาจจะเรียกว่า constant directivity horn horn ทิศทางคงที่ ซี ดี horn ปาก waveguide แบบ ซี ดี อะไรก็แล้วแต่นะครับ ปาก waveguide แบบนี้ข้อดีของมันมือมันก็คือมันจะมีส่วนคอที่มันยาวนะครับ ส่วนคอที่มันยาวเนี่ยมันจะค่อนข้างรักษาความดันเสียงให้คงที่ พร้อมกับปากที่มันเป็นแบบกึ่งกึ่ง exponential นะครับแบบนี้เวลาถ้าหอปาก horn แบบเนี้ยเวลาหันหน้าไปไหน มันจะไปมีทิศทางคงที่ ซึ่งมันไม่ได้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวดอกลำโพงที่ตอบสนองแล้ว ตัวของปาก horn นี่แหละจะเป็นตัวบังคับความถี่และจุดที่เราเน้น ว่าหันไปทางไหนมันก็จะเน้นไปทางนั้น นี่คือข้อดี แล้วพบในลำโพง point source เยอะมากก็คือแบบนี้นะครับเพราะนั้นถ้าท่านเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายเนี่ยแบบนี้ค่อนข้างที่ดี เพราะว่ามันเป็น horn ทิศทางคงที่หันไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นมันไม่สเปะสปะ นั่นหมายความว่า สมมติว่าลำโพงใบนี้ไปอยู่ในห้อง reflection มันก็น้อยใช่ไหมพอ reflection น้อย comb filter มันก็น้อย ใช่ไหมครับ sound ที่ได้มันก็อุดมคติใช่ไหมอ่าโอเคนะครับ เพราะนั้นอ่าเวลาซื้อลำโพงถ้าเป็น point source ถ้าเป็นผมนะผมจะเลือกปาก horn ที่เป็นแบบ ซี ดี horn แบบนี้อ่านะครับอ่าอีกแบบหนึ่งที่ค่อยเราไม่ค่อยได้พบกันแล้วส่วนมากเมื่อสมัยก่อนอยู่ในลำโพง เจ บี แอล นะครับก็จะเป็นตัว horn แบบ radial วงกว้าง radial ก็คือทรงกลมวงกลมมันเลยครับ radial biradial แบบนี้ก็จะเป็นการกระจายเสียงที่กว้างนะครับ ส่วนมากก็ไม่ได้พบแล้วนะครับ เพราะว่าปาก horn แบบนี้ค่อนข้างที่จะมีการกระจายเสียงที่มันกว้าง แล้วก็พอมันอยู่ด้วยกันหลายใบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ารักษามุมกระจายเสียงหรือจุดเน้นไม่ค่อยได้นะครับอีกแบบหนึ่งที่เราพบในลำโพงซับวูเฟอร์หรือลำโพง horn ทั่วไปที่มีกรวยอยู่ตรงกลางเห็นไหมลำโพง horn ทั่วไปแบบมีหนึ่งกรวยสี่กรวยอะไรก็ตามอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นการผสมระหว่างโครงสร้างของ horn หมายถึงว่าโครงสร้างรอบนอกที่ผมเอ่ยมาเมื่อกี้เป็นทรงกรวยทรง exponential ทรง cardioid นะครับทรงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผสมกับ folded horn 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 แบบพับ นะครับ หรือเรา พบในลำโพงซับวูเฟอร์นะครับ ก็คืออันเนี้ยมันเป็น horn แบบพับอ่าแล้วชอบเรียกว่าตู้ horn load horn load นี่แหละ มันเป็นคือโค้ง horn ที่พับไปพับมา ส่วนมากมันจะเป็นทรง exponential แล้วก็ออกแบบเป็น exponential แล้วก็พับไปพับมา แค่นั้นเลยนะครับ ข้อดีของ horn แบบนี้ก็คือ ตอบสนองความถี่ต่ำมาก ๆ ได้ดี เห็นไหมครับ ตู้ลำโพงที่มันเป็น horn load subwoofer horn load ก็จะมีความถี่ต่ำๆมากเยอะกว่าตู้ลำโพงธรรมดาเห็นไหม นี่คือข้อดีของ folded horn แต่ข้อเสียมันมี ข้อเสียมันคือ มันจะมีความถี่ที่มันผิดเพี้ยนจากการพับไปพับมาของช่วง horn นี่แหละครับ ความยาวของ horn นะครับ ไอปาก horn หรือ waveguide ที่ผมเอ่ยมาทุกอย่างเนี่ยนะปากปาก waveguide หรือ horn เนี่ย เวลามันแผ่กระจายคลื่นเนี่ยมันจะแผ่เป็น ทรงกลมเขาเรียกว่าคลื่นทรงกลม วันนั้นลำโพง point source เวลาอยู่ด้วยกันมันถึงอันเนี้ยมันแผ่กระจายเป็นทรงกลมแบบนี้ออกรอบตัวนะครับ เวลามันอยู่ด้วยกันมันถึงเละลำโพงที่เป็นส่วนมากเราก็จะพบในลำโพง point source เนี่ยตู้ขาตั้งเนี่ยเราเนี่ยหรือตู้อะไรก็ตามที่เป็น point source นะครับ เนี่ย ถ้ามันมีดอกเดียวมันก็ไม่เป็นไร ถ้ามันหลายดอกอย่างเช่นสองดอกในรูปขวามันก็เกิดการแทรกสอดของคลื่นโดยง่าย เมื่อระยะทางเกิน ครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่นของความถี่ใดความถี่นั้นก็แทรกสอดทันทีใช่ไหมครับ ตามทฤษฎี นั้นตู้ point source จึงมีลักษณะการกระจายเสียงเป็นจุดนั่นแหละอยู่เป็นจุดนะถูกต้องแล้วอยู่ด้วยกันมันเละแค่นั้นแหละนะครับ ทีนี้ ถ้าไม่อยากให้เละทำไง มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงคลื่นนั้นเป็นคลื่นทรงกระบอก เห็นไหมครับ มันมีคลื่นทรงกลมกับคลื่นทรงกระบอก point source มันเป็นหน้าคลื่นแบบทรงกลม อันนี้หน้าคลื่นทรงกระบอกพอเป็นหน้าคลื่นทรงกระบอกเนี่ย มันกระจายคลื่นไปในแนวเส้นตรง นะครับ ถ้ามันเป็นคลื่นทรงกลมเนี่ยลองนึกภาพเราเราโยนหินลงในน้ำเนี่ยมันจะออกเป็นทรงกลมรอบตัวใช่ไหมครับ ถ้ามันเป็นคลื่นทรงกระบอกมันจะออกแค่ด้านหน้ากับด้านหลังนิดหน่อยในสองแกนนะครับ แล้วออกเป็นแนวเส้นด้วย ทีนี้มันจะเป็นคลื่นทรงกระบอกได้ไง เขาเรียกว่าทฤษฎี line source อ่านะครับ มันจะเป็นคลื่นทรงกระบอกได้ มันต้องเข้าสู่ทฤษฎี line source นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าจากรูปด้านบนแถวด้านบนนะครับ จากมันเคยเป็น point source เนี่ยมันเป็นทรงกลมหน้าการแผ่หน้าการแผ่ของคลื่นมันเป็นทรงกลม ถ้าเอาลำโพงใดก็ตามมาเรียง ให้ได้ระยะ หน้าคลื่นมันจะกลายเป็นทรงบวกนั่นหมายความว่าหน้าคลื่นมันกลายเป็นเส้น นะครับ ที่พบในลำโพง line array ที่พบในลำโพงคอลัมน์ที่เราทำ subwoofer array นั่นคือ line source ทั้งหมดนะครับ แล้วเรียงยังไงล่ะใช่ไหมครับมันต้องเรียงให้ได้ไม่เกินครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่นของความถี่ใดก็ตาม อ่าใช่ไหมครับถ้ามันตรงครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่นไม่เกินครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่นของความถี่ใด มันก็เข้าสู่ทฤษฎี line source ทันทีความถี่นั้นก็ทฤษฎี line source ดังนั้นความยาวคลื่นของความถี่สูงเนี่ยมันเรียงง่าย แต่ความถี่ต่ำเนี่ยมันเรียงยากเพราะนั้นต้องใช้ การเรียงตู้ที่เยอะเพราะนั้น line source ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งดีเพราะนั้นต้องใช้ตู้ที่เยอะก็ยิ่งลงต่ำ ความถี่ต่ำยิ่งกลายเป็นเส้นง่ายๆพอเป็นเส้นมันก็ predicting ปรับมุมอะไรโฟกัสหาผู้ชมได้ง่ายกว่า point source ใช่ไหมครับ เนี่ยเรียงยังไงล่ะเห็นไหมครับวัดดอกต่อดอกดอกต่อดอกอย่างเงี้ย port ต่อ port นะครับตู้หาตู้ แต่ละตู้หาดอกมันต้องเป็นระยะที่เท่ากันของความถี่ชุดนั้นที่มันเรียงได้ ไม่เกินครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่นถ้ามันไม่เกินครึ่งหนึ่งของความถี่ใดนั่นแหละมันกลายเป็น line source แล้ว นะครับ ถ้ามันเกินมันก็ไม่กลายเป็น line source แค่นั้นแหละมันก็กลายเป็น point source อยู่ดีแม้กระทั่งตู้ลำโพงท่านเอามาแขวนแต่ว่าถ้ามันเรียงดอกไม่ได้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียกว่า line source เขาก็ไม่ได้เรียกว่าลำโพง line array เป็นลายอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะนั้นปาก waveguide เหมือนกันสำคัญนะนี่เข้าเรื่อง waveguide แล้วนะครับปาก waveguide ของ line array เนี่ย หรือลำโพง line source อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ที่มันเกี่ยวข้องมีที่มันตอบสนองความถี่สูงแล้วกันนะครับอาจจะเป็นตู้คอลัมน์หรือลำโพง line array เนี่ย มันต้องมีการออกแบบ ปาก waveguide ที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนให้มันมีเกิด port จำนวนมากแบบนี้เห็นไหมด้านหน้ามันมี port จำนวนมาก มากน้อยแล้วแต่การออกแบบซึ่งวัด port ต่อ port มันต้องไม่เกินครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่น ของความถี่ใดก็ตามที่ต้องการให้มันเข้าสู่ทฤษฎี line source เพราะฉะนั้นถ้าผ่าดูในปากของ line array เนี่ย นะมันก็ต้องมีการออกแบบที่ซับซ้อน นะเพื่อให้เสียงมันเดินทางมา in phase กันนะด้านหน้าปากพอดี และที่สำคัญมันต้องเรียง เรียงให้ได้นะครับไม่เกินครึ่งหนึ่งของความยาวคลื่น ของความถี่ใดนะครับเพราะนั้นมันก็จะเรียงเรียงไปเรื่อยความถี่สูงมันก็กลายเป็นเส้นเป็นเส้นเห็นไหมครับเพราะนั้นถ้าท่านไปซื้อตู้ line array แล้วไม่ใช่ปากลักษณะกายภาพแบบนี้นะเป็นปากเหมือนทรง exponential เป็นทรงกลวยอะไรก็แล้วแต่ ที่ไม่ได้มีออกแบบที่ซับซ้อนนะ ที่วัดระยะ port ไม่ได้นะ ให้ทายเลยนั่นเป็นลำโพงลายอะไรมันไม่ใช่ line array แน่ๆ ผมจะบอกให้นะครับเพราะนั้น line source มันต้องเข้าสู่ทฤษฎีนี้เสมอนะมันถึงจะออกมาเป็นเส้น การกระจายเสียงเป็นเส้นในแนวทรงกระบอกนะครับ ซึ่งมันเป็นข้อดีของมันมันเป็นเรื่องของ line array transition นะครับ ยิ่งเรียง จำนวน line source ลำโพงเยอะเนี่ย ความยาวของ line source นี่เยอะลำโพงเยอะเนี่ย ความถี่ต่ำที่ตอบสนอง ก็ดีขึ้นหมายความว่าอะไรเสียงที่ระยะทางที่เพิ่มขึ้นอย่างเข้าตัวเสียงจะลดลงแค่สามเดซิเบลของความถี่ใดก็ตามที่เข้าสู่ทฤษฎี line source แต่เมื่อหมดระยะ array transition แล้วมันก็ลดลงหกเดซิเบลเหมือน point source นั่นแหละ นะครับเพราะนั้นการเรียงดอกในลำโพง array นี่สำคัญไม่ว่าท่านจะทำ sub array ท่านจะทำ line array ท่านจะทำคอตู้คอลัมน์การเรียงดอกเรียง pot นี่สำคัญมากนะครับ มันถึงจะเข้าสู่ทฤษฎี line source มันจะได้สามเดซิเบลอัตโนมัติจากการเรียงนี่แหละ มันเลยลดลงทีละสามเดซิเบลนะครับ ซึ่งมันมีข้อดีมากมายของลำโพง line source นะครับ เอาละผมไม่ได้บอกว่าดีหรือเสีย point source เสีย line source ดีไม่ใช่ นี่คือลักษณะกายภาพพื้นฐานนะครับ แล้วก็ เรื่องของ ปากของ waveguide ผมก็เฉลยแล้วนะ ปาก line source line array เนี่ยควรจะเป็นแบบไหน ปาก point source มันกระจายขึ้นแบบไหน เพราะนั้นข้อดีข้อเสียเป็นยังไงแต่ละรูปแบบทรงกายภาพพื้นฐานนะครับ ก็ไปเลือกซื้อเลือกใช้หรือท่านเป็นผู้ขายท่านก็ต้องอธิบายลูกค้าให้ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจวิซาแมนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ